เฮ้ย
ยายถามเลยดิ
สองคนนี้เป็นอะไรนี่
เอามาให้ข่อยกระทาตัว
บอยบอกให้ยายถือ
บ่กระถือซื่อๆก็ไปบีบใส่เนาะ
เอาบีบใส่จังไหนยายบีบใส่เอง
ได้
ใส่เสื้อให้ตาลูกอะไรคิม
คิมนางบอกว่ายายฝากถือหน่อยอย่าเพิ่งวางนะยายก็ไม่วางยายก็เทใส่มือตัวเองแล้วพอยายพอคิมถามยายบอกว่าคิมมาเทใส่มือยาย
เออ เออ
มึงเดมากู
แล้วใส่เสื้อให้คุณตาสิลูก
เดมือแต่มาตัวก็สิเอาไปตัว
ยายกินยายัง
ยัง
อุ้ยมันเรื่อง
อลินเอายาให้คุณตาด้วยลูก
เอาแล้วค่ะ
เอาคุณตากินยาเหรอ
กินแล้ว
กางเกงขาสั้นตาเหรอลูก
ตาบอกเปลี่ยนในห้อง
เปลี่ยนในห้อง
แล้วเปลี่ยนในห้องแล้วอายเขา ไว้เมื่อกี้มึงมันมึงไม่ได้เอายาให้กินเลยวะ
ยัง
ยัง
แม่มึงให้กินหลายเทื่อแล้วกูเมาเฮ็ดจังไดวะ
ยายกินข้าวยังไม่เห็นยายกินข้าวเลย
เออ
โอ้ยข้อยกินตอนเจ้าบ่เห็นนั่นแหละ
เอา
ตอนเจ้าบ่อยู่ข้อยก็กิน